ต้องเน้นสร้างสรรค์เพราะมันสั่งมันจะตั้งค่าเนี่ยตั้งค่าหนึ่งการเม้นการกรองคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่มันซ่อนแล้วทำไมไม่เห็นอาจารย์ นะทำไมไม่เห็นเจ้าสิว่าเห็นตลอดชาติเด็กไงเขานี่เตือนด้วยความหวังดี <laughs> นะเตือนด้วยความหวังดีนะ มันก็จะไม่เห็นเลยนะถ้าสิ้นสุดการไลฟ์ปุ๊บอาจารย์ก็จะ มากดรับที่เขาส่งรายงานมาให้เนี่ยมันสิบ่ได้เห็น รัฐบาลก็ท่านออกเดี๋ยวก็สิบ่เห็นน้ำเขาเข้าใจบ่ ไม่ได้ว่าอาจารย์ก็เราก็ต้องมา เม้นครับเม้นเนี่ยเป็นการสื่อสารสองทางระหว่างผู้สื่อกับผู้รับมาเม้นแล้วนี่ก็มันต้องการสื่อให้เรารับว่าตามคนอื่นมาโอเคมันก็ยังที่เข้าใจความหมายว่าไม่ใช่เรา ว่าเดือนนี้หมด มันก็ทำให้ เข้าใจว่ามันเกิด พลังบวกกับลบเนาะ ถ้ามา ให้สื่อให้ผู้กำลังอ่านอยู่เนี่ย มันก็เกิดอ่ะ เราก็ไม่สบายใจดิเอ๊ะเขาหมดเพราะเฮ้าวะ ไม่สบายใจเอ๊ะเลขเรา มันก็เข้าอยู่นะเนี่ย อาจจะเป็นเวลาถูก ไม่ซื้อ แต่มาซื้อวันที่มันหลุดมันก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง ถ้าตามกันจริงๆมันก็มีกำไรตลอด เข้าใจเนาะ เข้าใจบ่ นะ เพราะนั้นน่ะมัน ก็เลย จำไว้นะครับจำไว้นะ อยู่ที่ดุลพินิจนะพิจารณญาณของแต่ละบุคคล จะบ่ต้องเล่น นะล่องเสียงเบิง ค่ายปากเปล่าเบิงว่าเลขอาจารย์ให้เนี่ยเป็นรอบสัปดาห์เนี่ย ประมาณหาหน่อยมันผ่านบ่ ถ้าผ่าน ถูกหลายก็หลุดค่อยๆเล่นจังซี่แหม ไม่เชื่อก็เบิ่งไปสะก่อนสิ ศึกษาข้อมูลก่อนนะแม่ เข้าใจเนาะ นะมันจะเป็นพลังบวก นะคิดลบมันก็ได้ลบคิดดีก็ได้ดี นะมันขัดแย้งกันแม้ไม่ได้ว่าอาจารย์แต่ตามอาจารย์คนเดียว <laughs> แต่ตามอาจารย์คนเดียวก็แสดงว่าซื้อกับอาจารย์คนเดียวเด้เจ้าความหมายของเจ้าไม่ได้ว่าอาจารย์แต่ว่าเดือนนี้หมดเยอะเนี่ยมันก็เลย บ่ให้ซะบ่เดี๋ยวสิบ่เห็นเด้ต่อไปสิได้ให้เจ้าของแนวทางเด้ขอผ่านเนาะทุกคนให้น้อยไปแล้วขอผ่านเราเนาะ เป็นรัฐบาลนะเพราะมาพูดแล้วมันก็ไม่สบายใจ นะครับผ่านเราต่อไปไปรัฐบาลกัน ไปพูดต้นไม่เอา นะครับเพราะนั้นให้ห้องแนวทางเดี๋ยวรอนะเอาไว้ที่หลัง <laughs> ต่อไปมาพูดถึงรัฐบาลนะครับ นะ พูดรัฐบาล ก็เลยว่าหายสะดอก นะถ้าตามอาจารย์คนเดียวยิ่งรู้เลย ก็แสดงว่าหมดเพราะอาจารย์เราก็ว่าสบายใจเพราะเราเป็นผู้ให้เนาะให้แล้วให้คนอื่นเนี่ยเพื่อป้องกันให้เขาปลดเปลื้องหนี้สินให้เขามีเงินมีทองถ้าให้ไปแล้ว นะทำคนอื่นเดือดร้อนนะ ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหมดเนื้อหมดตัว มันก็ต้องพิจารณาตัวเองเนี่ยพี่น้องนะเข้าใจเนาะ มันต้องพิจารณาตัวเองนะเราเป็นผู้ให้ มัน ไม่สบายใจนะแล้วก็เราก็อยู่วงการนี้ประมาณ10 กว่าปีถ้า มานั่นจริงก็ที่ไม่ได้อยู่โดนปานีถ้าสำหรับคนที่ติดตามนะแนวทางมา เนี่ย โดยเฉพาะ ของอาจารย์ตั้งแต่ปีที่ หวยลาวนะแต่ก่อนก็เอิ้นเฉพาะหวยลาวแหละตั้งแต่โควิดรอบแรก นะครับรอบแรกแต่ก่อนมันออกอาทิตย์ละ2 วัน นะครับจันทร์กับพุธมันไม่มีศุกร์เนี่ย7 เดือนหลุดไป8 งวด เดือนหนึ่งออกไป8 งวดลองคิดเบิ่งเอาไปอย่าง <laughs> ก็ประมาณนั้นอ่ะต่อไปนะเล่าผ่านนะครับขอรัฐบาล น่าจะเห็นกันแล้วล่ะนะครับรัฐบาลนะอาจารย์ให้เด่นนะครับ เดี๋ยวสิเท้าความไปทีละอย่างเนาะทีละอย่างนะครับไลฟ์สดครั้งแรกหลังจากหวยออกวันที่16มาวันจันทร์นะครับวันที่18และวันพุธถ้าจะไม่ผิดวันที่20นะก็จะให้เด่นไป3ตัว หลังจากนั้นก็จะมาฟันเด่นให้เหลือ2ตัว นะครับ และ2ตัวนั้นนะอาจารย์ก็บอกว่าบนล่างและล่าสุดที่ผ่านมาคือวันจันทร์ นะก็ฟันล่างให้ไปแล้วนะครับน่าจะเห็นกันทุกคนนะครับนะล่างคือ0บนคือ4นะครับล่างนะ เนี่ยสรุปไปเลยนะนั่นคือเด่นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเท้าความครั้งก่อนนะให้จะประมาณ8กับ9นะ8ก็มา7 8นะครับ เมื่อกี้ให้0และ4และ มาฟัน ตัวนี้ คือล่าง นะครับต่อไปนะ บางคนก็ถามหาใบฟ้านะครับเดี๋ยวจะมาดู วันที่1มีนานะ นั่นก็จะออกเป็นแถวล่างก็คือล่างแถวบนคือบนนะล่างคืออาจารย์เอาไปเน้นเผื่อเขาตัดเล่นนะก็คือ สังเกตนะครับของกรกสินตัวเน้นก็คือเลขท้ายเลข3ตัววันที่1มีนา นะครับก็เป็น79วันที่ผ่านมาก็คือ16มีนา นะครับแถวบนคือบนแถวล่างคือล่าง นะก็คือเปียกล่างก็จะ78อันนี้เท่าความ นะและวันนี้นะครับหลายๆคนน่าจะเห็น นะครับคือตัวนี้ไปไหว นะครับ เป็นที่1เนาะวันที่1 เมษายนอยู่ใส่ละพี่น้อง คือบไดมาอยู่ในเครื่อง1 เมษา สำหรับคนที่ อยากเห็นเห็นไหม นะครับล่างก็คือ0นะบนคือ4พิจารณาเอานะครับนะบนก็กันล่าง นี่ไว้น้ำนะล่างไปกันบนไว้น้ำนะอะไรก็เป็นไปได้เนาะพี่น้อง เราไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับมันเป็นเพียงแนวทาง นะครับเอาไปพิจารณาเอา นะครับเอาไปพิจารณาเอา เด้อเอาไปพิจารณา นะแต่อาจารย์ก็มัก อยู่ ใครดูเฟซส่วนตัวและก็ในกลุ่มน่าจะรู้ว่า นะอาจารย์ไปวันที่ บันดีของอาจารย์นะครับวันที่18หลังหวยออกอาจารย์ได้ไปขอนั่นแหละน่าจะเลขธูปน่าจะรู้กันแล้วใกล้ออกน่าจะเห็นนะครับก็อยู่ในชุด3ตัวหรือชุดล่าง นะครับและเฟซส่วนตัวหลายๆคนน่าจะเห็นไม่งั้นคงไม่ไปอยู่ใน YouTube เนาะ นะประมาณนี้แหละสำหรับคนที่ ตามหารัฐบาลใบฟ้ามายาวๆพี่น้อง นะเอาให้เป็น นะ ต้องกันนะครับเล่นกับ ทุกตัวตนบนล่างไปกับนะได้ตังค์แน่นอนว่าแม่นหาซื้อว่ากลับมันก็ตับแตกให้97มันออก79งวดเมื่อกี้ให้87มันออก78มันก็อยู่แต่ ใคร นะครับ จะมีโชคมีลาภใครจะมีเทคนิค นะเทคนิคก็คือซื้อเป็นไหมถ้าว่าเลขหางหนึ่งเนี่ยมันเป็น4หางคือคนเลขเป็น นะคือเราเล่นตัวเดียวเนี่ยมันจะเป็น4หางบนล่างทันทีคือซื้อปุ๊บกลับก็เป็น2หางแล้วไปกันบนก็เป็น2หางเป็น4หางคนนี้แบบนี้ถูกถ้าบางคนให้ตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นมันก็ ความน่าจะเป็นมันก็น้อยนะครับมันน้อยนะเพราะฉะนั้นเราต้อง กันไว้นะครับกันก็ บ่ต้องเอาหลายซ้ำตัวนักก็ได้แบบนี้ถูก เนาะ ขอพี่ฟ้าดูไม่ทันเอาแชร์ไปไว้ย้อนดูย้อนหลังสิ้นสุดละ นางว่านเด็ก <laughs> เราไม่ต้องเอาแล้วนะครับ